สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงษ์เจ้าเก่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก่อนที่ช่างจะมา ส่งจาก elna2006 นะครับซึ่งลูกค้าส่งใส่กล่องมาเพื่อให้ช่างซ่อมในอาการที่ล้อหมุนไม่ไปติดฝืดแล้วก็ทุกอย่างทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพลาข้างล่างติดหมดช่างต้องเอาเพลาออกมาเพื่อขัดตอนนี้เสร็จแล้วแล้วจะแพ็คลงกล่องนะครับแต่ช่างจะมาลงวิดีโอไว้เพื่อที่จะเป็น ความรู้ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าใครที่จะใช้จากตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานแล้วก็ หลักการทำงานของเขาเป็นแบบไหนนะครับจากตัวนี้นะครับมันจะเป็นระบบ กระสวยกระโหลกกระสวยที่เป็นระบบวงเดือนนะครับก็คือว่าหมุนครึ่งรอบนะครับซึ่งกระโหลกของเขาจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆกระโหลกแล้วก็กระสวยข้างในแบบนี้จะเป็นกระโหลกใหญ่ธรรมดาที่เป็นซิกแซกรุ่นกลางนะครับเพื่อนๆนะครับ ถามว่าซีรีส์นี้โอเคไหมตามที่ผมดูก็ผมให้ 90% นะครับเพราะว่านะครับข้างในเขาเป็นเหล็กแล้วก็ออกแบบมาดีนะครับ ก่อนอื่นก็กราบขออภัยเสียงแมวข้างบนนะครับเพราะว่า อาจจะมีเสียงแมวมาแทรกบ้างนะครับข้างบนเลี้ยงแมวนะครับเพื่อนๆก็เนี่ยนะครับ กระโหลกจะเป็นแบบนี้วิธีใส่ก็คือเอาเดือยมันมาให้มันตรงร่องนะครับหมุนเข็มขึ้นบนสุดแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับประมาณนั้นนะครับส่วนการทำงานนะครับผมจะบอก แบบไปอย่างเร็วแล้วก็ละเอียด ไม่ละเอียดมากสักเท่าไหร่นะครับเป็นแค่แนวนะครับผมจะบอกจุดต่างๆแล้วการเริ่มจากฝั่งขวามือของผมนะครับจุดนี้นะครับเวลาเรากดเนี่ยตัวนี้จะเป็นคันย้ำนะครับเวลาเรากดเนี่ยกดลงแช่เนี่ยนะครับจากที่เราเหยียบเดินหน้าเนี่ยมันก็จะถอยหลังนะครับเวลาเราปล่อยเนี่ยมันก็จะเดินหน้าเหมือนเดิมตัวนี้เขาเรียกจุดย้ำนะครับหรือว่า reverse นะครับประมาณนั้นนะครับ เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายเหมือนกับลูกศรก็คือกดย้ำนะครับขึ้นมาข้างบนนะครับจะเป็นนะครับการตีลายที่เป็น วงของการซิกแซกนะครับเขาเรียก ระยะของการซิกแซกนั่นเองก็คือการก้าวของเข็มที่เป็นเข็มในการสลับเข็มนะครับศูนย์ก็คืออยู่ที่เข็มตรงนะครับถ้าเริ่มปรับขึ้นมา1 2 3 4 5จริงๆเขาปรับที่3ก็ใครจะเอาซิกแซกกว้างหรือซิกแซกแคบก็แล้วแต่ถ้าเป็น5ก็คือซิกแซกกว้างสุดก็คืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กว้างสุดเต็มช่องของตีนผีกับแป้นนะครับถ้าเผื่อ3ก็คืออยู่กลางก็คือซิกแซกกลางถ้าซิกแซกเล็กลงมาก็คือจะเล็กลงมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาอีกนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวหมุนตัวนี้จะเป็นระยะของฝีเข็มนะครับหรือว่าการก้าวของเข็มนั่นเองนะครับก็คือว่ามันจะมีตั้งแต่ ไม่ย่ำอยู่กับที่เลยก็คือแซกลางดุมนะครับมาที่1มิลนะครับก็คือเวลาก้าวเข็ม ระยะของฝีเข็มก็คือระยะตรงนี้ตึ๊ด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 แบบนี้เห็นไหมฮะ ตึ๊ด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 อย่างเงี้ยนะครับก็คือการก้าวถี่ของฝีเข็มหรือถี่ห่างเราสามารถที่จะปรับเลขไปได้เลยนะครับแล้วก็นะครับ ห่างสุดก็คือ4นะครับ แล้วทีนี้ตรงนี้มันจะมีอะไรตรงนี้ฝั่งนี้นะครับมันจะมีโปรแกรม S นะครับนะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นอาจจะมองเห็นยากหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับมองเป็นแนวหมุนมาเนี่ยถ้าเจอ S เนี่ยแสดงว่าจะมาเจอลายพิเศษนะครับลายพิเศษก็คือถ้าเพื่อนๆเห็นลายตรงนี้นะครับอ่ะผมใกล้ๆแล้วกัน เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมฮะลายตรงนี้มันจะมี ข้างล่างมันจะเป็นลายธรรมดา standard นะครับส่วนข้างบน 12 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22เนี่ย ลายบนก็คือจะเป็นลาย S จะเป็นลายพิเศษพอเราปรับมาที่ S นะครับพอเราหมุนมาที่เลข1ตรงนี้เห็นไหมครับก็จะมีเลข12ครับคือถ้าเรากดมาที่ S เมื่อไหร่เนี่ย10เลข12มันก็จะทำงานลายที่12มันก็จะทำงานทันทีนะครับก็จะเป็นเย็บเส้นตรงที่เป็นเนานะครับ ซึ่งเขาจะเปลี่ยนจาก1มาเป็น12เพราะว่าเราอยู่ในโปรแกรม S แต่ถ้าเผื่อเราอยากให้อยู่ที่โปรแกรม1ก็คือเย็บเส้นตรงธรรมดานะครับเราก็หมุนมาที่ถี่ห่างปกตินั่นเองนะครับตัวนี้นะครับง่ายไหมนะครับมาถัดมาตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นการหมุนหาลายที่เราต้องการที่จะหมุนเลือกใช้ลายมันก็จะมีอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับ1 2 3 4 5แทรกล่างดุม1 2 3 5ถึง11ลายก็คือเป็นลาย standard อยู่ข้างล่างเราเน้นที่หมุนมาที่เลข2มันก็จะเป็นลายที่2ก็คือซิกแซก หมุนมาที่3 4 5ก็แล้วแต่นะครับแต่14ถ้าเป็นเลขเยอะก็คือลายพิเศษก็คือเราต้องหมุนตัวนี้เป็นตัว S นะครับอย่าจำผิดเนาะนะครับนี่เป็นความรู้นะครับซึ่ง elna ซีรีส์2006เนี่ยนะครับผมคิดว่าอยู่ บ้านเพื่อนๆหลายท่านอาจจะมีนะครับเพื่อนๆหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจในการใช้ลายนะครับมา ถัดมาตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีเลขบอกเหมือนกันตัวนี้จะเป็นตัวปรับความตึงแน่น ตึงหย่อนของเส้นได้ก็คือว่าถ้าเราหมุนมาที่เลขเยอะเนี่ยนะครับมันก็จะหนีบให้ได้มันแน่นขึ้นนะครับ แก้ไขปัญหาเรื่องงานงอกปกติแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อใครที่เป็นการงอกล่างก็คือจะหมุนมาที่เลขเยอะๆหน่อยนะครับเขาก็จะดึงได้ข้างล่างขึ้นมาข้างบน ได้เยอะเพราะว่าได้ข้างบนเขาตึงนั่นเองนะครับปรับความตึงของด้ายบนนะครับตัวนี้นะครับเลขน้อยก็หย่อนเลขมากก็ตึงนั่นเองนะครับส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมาผมจะลองแล้วล่ะเสียงแมวแมวร้องแล้วนะครับ ผมจะลองนะครับก่อนที่ผมจะลองก็คือว่าผมต้องเอา ด้ายขึ้นมาก่อน คล้องด้ายขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับคล้องด้ายขึ้นมาถ้าเราไม่คล้องด้ายขึ้นมาก่อนเนี่ยมันจะติด อันนี้ไหมครับติดแล้ว เอามาอีกรอบนึงนะครับ บางทีปัญหาเพื่อนๆถ้าเผื่อได้จากตัวนี้มาแล้วเพิ่งมาเริ่มใช้งานเนี่ยนะครับอาจจะติดปัญหาตรงที่ใช้งานไม่เป็นเนาะนะครับเวลาเราจะเย็บตอนแรกเราต้องเอาด้ายขึ้นมาก่อน ถ้าเราไม่เอาด้ายขึ้นมาก่อนเนี่ยมันจะอาจจะเย็บไม่ติดนะเพื่อนๆเนาะนะครับ เดี๋ยวผมเอาตีนผีลงก่อนให้เขาแน่นๆหน่อย เนี่ยนะครับผมคล้องด้ายขึ้นมานะครับเสร็จแล้วพอได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็เอาด้ายไปไว้ข้างหลังแล้วก็ เอาผ้าเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะปิดตรงนี้ก่อนกันอ๋อโทษทีเห็นหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะขยับไปอีกแล้วกัน นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาตีนผีใส่เลย แล้วก็หมุนให้เข็มลงก่อนอันดับแรกตอนนี้ผมอยู่ลายที่3ลายที่3ก็จะเป็นซิกแซกแบบเส้นปะไม่เอาดีกว่านะครับผมจะเอาซิกแซกเป็นลายที่2แล้วกันนะครับลายที่2จะเป็นซิกแซกธรรมดาแล้วก็จะปรับ ความการก้าวที่เป็นก้าวที่เป็นก้าวกว้างเลยนะครับก้าวที่5เลยนะครับเสร็จแล้วก็ปรับความถี่ให้มันเห็นซิกแซกอยู่ที่1 ครึ่งนะครับ 6 นาทีแล้วนะครับ โอเคนะครับอ่ะผมขอลองไว้ลายเดียวอ่ะอีกลายหนึ่งแล้วกันเพื่อนๆนะอันนี้คือลายฝั่งนี้ เห็นไหมล่ะเนี่ยนะครับ จะเป็นซิกแซกกว้างเนาะนะครับ กว้างแคบอยู่ที่เราปรับนั่นแหละนะครับ ถ้าเราเข้าใจปรับมันก็จะปรับง่ายนะ ถ้าเราไม่เข้าใจปรับมันก็จะงงกันไปใหญ่นะครับเอาอีกลายหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะแพ็คลงกล่อง เอาเป็นลายที่มันเป็นซิกแซก เวอร์ชันที่ผมชอบแล้วกันอ่ะเป็นลายที่4นะครับลายที่4คือลายนี้นะครับ ผมปรับความ เท่าเดิมนะครับ อ่ะพอนะครับ เดี๋ยววิดีโอยาวไป ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนี่ย ก็จะเป็นลายนี้นะครับนี่ เห็นเปล่าไม่รู้ อ่ะนี่ ลายนี้นะครับ ลายนี้นะครับเมื่อกี้ลายนี้ ซิกแซกข้างล่างก็จะเห็นไหมครับสวยงาม โอเค วันนี้พอแค่นี้นะครับ ก็ใครที่ได้ความรู้จากช่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับ ช่วงนี้ก็ติดแดงช่างมันนะครับ เดี๋ยวช่างจะเอาคลิปนี้ลง YouTube ด้วย ถ้าใครดูใน Facebook ไม่ได้ก็ไปดูใน YouTube แล้วกันนะจ๊ะ วันนี้สวัสดีจ้า YouTube ก็แตกจักรพงษ์พิมพ์เข้าไปเลย